ไงเหี้ยถ้าเป็นคลิปเราจะหาเจอแต่แหม
มันเป็นวิดีโอไง
ไม่ใช่วิดีโอมันเป็นภาพกิฟต์
มันเป็นวิดีโอไม่ใช่หรือ
ไม่ใช่
เหรอ
เออ
จำบ่ได้อะ หาก่อนเต้าความร้อน
<chuckles> แรด้วยเต้าความร้อนอ่ะกูบอกเลย
ไม่มันไม่มีว่ะ หูเป็นได้อย่างดี
I'll try anyone once.
โอ้ my god
My turn.
ตีได้อยู่นะ โอ้ my goodness โอ้
Destruction feeds my fire.
my goodness เลยแหละ ลงตัวตีสามโอ้โหเจ็บเจ็บเจ็บ โอ้ my god โอ้ my god
มึงรู้จัก ไตรเด็กเหรอ
ไตรเด็กไงลูก
<chuckles> รู้จักไหม <chuckles>
ไม่ค่อยอยากรู้จักเท่าไหร่
Sentinels of light don't fear the dark.
หลวงพี่เขาอาจจะ พูดผิดนิดหน่อย บอกแวนการ์ดจะอยู่กับเราไปตลอด
ใช่เหรอ
ร้อย โหนคิวอย่างนั้นเหรอ แกไม่มีสิทธิ์คิว unit ของฉันนะ
คุยกับใครวะนะ
Purity and peace.
Let's get a good look at you.
ตาพาตารุย โอ้โหโกงหรือเปล่า มันก็ได้อยู่ดีนี่เพื่อนฮะใช่ไหม ไงเรียก Kalista มาอีกหนึ่งที ฮะ Wow got black spear.
We'll take what we need to survive.
น้องโบกี้ไง
พูดไม่ได้พูดไม่ได้
โอ้ยตอนนี้ลงไปเลย แต่เยอะเกิน
Words move hearts and armies.
What the fuck
อะไรจ้าน้องจ๋า
ไม่แน่ใจอ่ะ
สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผม ในวันพฤหัสอย่างนี้เวลา 4 ทุ่มกว่าๆนะฮะ เอ๊ะจะมาฟรีตัวนี้ทำไมล่ะครับผม
We'll make quick work of you.
เรื่องมาปรับอะไรเอ่ย
What the fuck เฮ้ยทำไมมันค้างอะคุณ เฮ้ยแมนโอ้ตกใจตกใจ เฮ้ยแมน Challengers. Go Challenger. Just fucking go, okay?
Pledge to Sejuani's service.
Oh my god.
Go ahead, scare me.
Yeah, just another
No problem.
Oh, I can't wait.
Oh damn it
In red.
มันลงไม่ได้ดิเย้
There you are.
The wrong shall find their vengeance!
เมื่อกี้เราก็ทำได้ว่าตามเมื่อกี้ Vladimir ไม่มีรีเจนนะเด้
A true Freljordian welcome.
แช่ทำไม
I'm absolutely parched.
Another day, another fight.
อ่ะแล้วเสกตัวอะไรมากูไม่รู้
In the War Mother's name!
If it's scars you see.
อืม
Everyone's a garden.
น้องโบกี้
ใช่ น้องเขาบอกน้องโบกี้อายุ20โคตรปลอม
<laughs> รู้ได้ไง
กูไม่มั่นใจอ่ะเด้
มันมีอยู่มันมีอยู่
My gun does the talking.
น้องโบกี้จริงป่ะ
มันมีรีวิวอยู่
<laughs>
They grow up so fast.
เฟกรีวิวไงลูก
เห็นปะเนี่ย
หยอกหยอก
เขา report ได้นะเว้ย
อย่า report น้อนเด้
มันไม่พอ
เอ้า what the ลืมไปเลยว่ามันจะต้องเสกอะ
มึง overacting อ่ะ
<laughs> คุณผู้ชมก็ชอบแต่มึงก็เอ๊ะ
คุณผู้ชมคนไหน
นี่ไง เนี่ยคุณเนี่ยคนเนี้ย
ชื่อว่า
Commander Root อะไรเนี่ย
มันเหนียวแน่นจังวะ
อ้าว FC ไง10อย่างนั้นเหรอ
แค่นี้ เหนียวแน่นไปปะวะ
ไม่รู้ว่ะแต่รู้ว่าน่าจะชอบอ่ะ
I
เอาปะโทแล้วว่าอัพอย่างไรสิ
am Lord and
ปะโทเอ้ย ขอบคุณสำหรับการติดตามด้วยนะครับผม ยังไง unit ใบสุดท้ายบนมือคุณจะลงอะไร
ลงใจให้เธอ
What the hell man
เนี่ย
19/20 Oh my god
1,500/3อะไรนะ
My saplings.
<laughs> 19/20แหม่
อ๋อ
status มันปลอมอ่ะ ไหนดูดิ
เออปอมึงก็ไม่ต้องไปซื้อเขาไอ้เหี้ย
งานดีมากครับเขาบอก
I'd never keep my guests waiting.
เออดี เว้ย มีกา
ดีไว้คืออะไร
รมาบอกกล่าวกัน เฮ้ย we can do it bro we can do it
Let's see what they're made of.
มันจบแล้วเพื่อนฮะ อะไร อะไร เออ จะมา challenge อะไร ฮะคุณ คุณจะมา challenge อะไรแล้วเจอฮะ เจอ Grave Keeper นะ <laughs> Curse Keeper กินเข้าไปすごいですねこれすごい
How marvelous.
เทิร์นหน้าไม่ชนะก็ให้มันรู้ไปมั่งกูว่า
อาจจะไม่ชนะก็ได้นะครับเพราะเรา
โอ้ยちょっと待ってよ
Such a pretty thing.
มึง overacting อ่ะ
กดผิดอ่ะ กดผิดอะครับ
Let the flames take you.
โอ้
ปิดครับคุณครูนันครับ
กดผิดอะครับ <laughs> กดผิดอะครับ
Breathe in.
นั่นไง เชี่ยแล้วไง
Who would dance with you?
ดิจิมอนไตรเด็ก
ไม่รู้อ่ะ เดี๋ยวกูซื้อเมาส์ใหม่แม่งเลยสัตว์
เอา ใจเย็นๆดิ
ไอ้เหี้ยแพ้ไอ้สัตว์เอ้ย
<laughs>
การกดผิดแค่ครั้งเดียวชีวิตเปลี่ยนเหรอวะ
ใช่
สัตว์
ถูกต้องแล้ว มึงไม่สามารถแก้ไขอะไรได้หรอก
ก็ใช่ไงกูลั่นไปสัตว์
ยากามิไลท์
ขอโทษคุณผู้ชมที่ให้กำลังใจกันอยู่ตอนนี้ด้วยนะ
อย่างเช่น
คุณ เดี๋ยวหาก่อน สคัมช็อปไง
<laughs> ชื่อแม่งก็รู้แล้วไม่ใช่มนุษย์
คนนี้ก็ได้อ่ะ Another TV Viewer นะฮะ
ชื่ออะไร เนี่ยชอบชื่อคนนี้
<laughs> เขามาดูทุกครั้งเลยนะ
ไอ้เหี้ยชอบชื่อคนนี้สุดแล้วจริงกูบอกเลย
<laughs>